ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation Yamaha กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายของ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อและแม่และลูกและทุกๆคนบนโลกใบนี้ คุณผู้ชมครับ สิ่งสำคัญของคน คือหัวใจและวิธีคิดนะครับเราอาจจะคิดว่า คนพิการ มีความ ทุกข์ มากกว่าเราก็ก็คิดได้ แต่มาวันนี้คุณผู้ชมครับคนพิการเนี่ยนะฮะในโลกที่พัฒนาเขาจะเรียกบุคคลเหล่านี้ว่าเป็นคนพิเศษ เป็นยอดมนุษย์ในขณะที่หลายคน อาจจะสงสารชีวิตตัวเอง ต้องดูครับคุณผู้ชมครับมีการแข่งขันเชียร์ลีดเดอร์ แต่คนที่มาเชียร์คนที่มาให้กำลังใจ เป็นคนพิการครับ คุณผู้ชมดูคลิปนี้ครับ แล้วคุณผู้ชมคนไหนที่มี สองขาสองแขน ปกติ ถ้าคนที่เขาเป็นคนพิเศษยังสามารถมาเป็นเชียร์ลีดเดอร์ให้กำลังใจคนอื่นได้แล้วคุณที่เกิดมาปกติ คุณให้กำลังใจตัวเองหรือยัง คุณให้กำลังใจคนรอบข้างหรือยัง คนทำให้โลกนี้เป็นสถานที่ที่น่าอยู่มากขึ้นแล้วหรือยัง คิดแล้วดูครับ
การแข่งขันเชียร์ลีดเดอร์ ไอ ซี ยู World Cheerleading Championship ประจำปี สองพันสิบเจ็ด นี้ พิเศษกว่าทุกปี เพราะนอกจากตัวแทนกว่าร้อยประเทศจะมาวาดลวดลายการเชียร์อันสง่างาม และพร้อมเพรียงกันในการแข่งขันที่จัดขึ้นมากว่า สิบ ปี ปีนี้ยังได้มีหมวดการแข่งขันที่สุดพิเศษ และเป็นระดับตัวพ่อตัวแม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกปี นั่นก็คือ หมวดคนพิการหนึ่งในบุคคลที่น่ายกย่องที่สุดในโลก พวกเขาคือนักสู้ระดับตัวพ่อตัวแม่ตัวจริง ที่ไม่ยอมแพ้ต่อร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ พวกเขามีหัวใจที่แข็งแกร่งดังยอดมนุษย์ และเหล่าบรรดายอดมนุษย์เหล่านี้ได้ใช้ความสามารถพิเศษมาวาดลวดลายบนเวทีการประลอง ไม่ว่าจะพิการทางสายตา การได้ยิน หรือทางร่างกาย ทุกคนในทีมต่างช่วยกัน อย่างสเตฟ มาลฟัตตี้ ตัวแม่ยอดมนุษย์เชียร์ลีดเดอร์แห่งทีมชาติอังกฤษ ตาซ้ายของเธอมืดสนิท ทำให้ระยะที่เธอสามารถมองเห็นได้คือ เพียงระยะแขนของเธอ หากไกลกว่านั้น เธอไม่สามารถบอกระยะได้เลย สิ่งเดียวที่สเตฟสามารถมองเห็นได้คือ แสง ทีมของเธอจึงใช้ผ้าเรืองแสงมาช่วย ในการกะระยะให้กับเธอ และไม่ว่าใครในทีมจะมีความพิการในด้านไหน ทุกคนจะช่วยกันแก้ปัญหาและหาทางออก และปี สองพันสิบเจ็ด นี้ ทีมอังกฤษก็ได้คว้าแชมป์โลกในหมวดเชียร์ลีดเดอร์คนพิการที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นประวัติศาสตร์ให้กับวงการเชียร์ลีดดิ้งจากทั่วโลก Sport Mafia กีฬาตัวพ่อขอคารวะในความมุ่งมั่น ในความทุ่มเท และหัวใจอันแข็งแกร่งของบรรดายอดมนุษย์ทุกคน